คุณมีเครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถซักผ้าได้ โดยไม่ต้องใช้ผงซักฟอกหรือน้ำร้อน สวัสดีค่ะ ดิฉันเทเรซาแกเรตจะมานำเสนอนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของระบบ Laundry Pure เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และจะมาช่วยคุณซักผ้า และประหยัดเงินของคุณไปอีกนาน สมมุติว่าวันนี้เป็นวันซักผ้า และคุณก็มีผ้าสกปรกกองโต การซักก็ง่ายๆ แค่โยนใส่เครื่องซักผ้าก็สะอาดแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าดูให้ดีๆ ผ้าที่ซักออกมาหอมสดชื่น เป็นกลิ่นบริสุทธิ์ หรือว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมคะ เสื้อผ้าชุดใหม่ของคุณจะซีดและเก่า ภายในไม่กี่เดือนใช่หรือเปล่า คุณต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหม ผ้าถึงจะนุ่ม และที่สำคัญกว่านั้น คุณเคยนึกถึงจำนวนเงินที่ต้องใช้ทำงานบ้านง่ายๆนี้ ในแต่ละปีบ้างไหมคะ สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐ และกระทรวงพลังงานสหรัฐระบุว่า โดยเฉลี่ยเราซักผ้ากันปีละ สามร้อยเก้าสิบสอง ครั้ง ทุกครั้งที่ซัก ค่าผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำ และพลังงานต้องจ่ายถึง สี่สิบห้า บาท และนั่นคือปีละ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท คราวนี้ลองคิดดูถึงเงินที่ต้องใช้ในการเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เก่าและซีด จากการซักในแต่ละปี สิ้นเปลืองมากจริงๆค่ะ ความสิ้นเปลืองอย่างมากของการซักผ้าด้วยเครื่อง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาหลายทศวรรษแล้ว จนกระทั่งตอนนี้ ขอแนะนำ Laundry Pure จาก Vollara เป็นมิตรกับโลก เทคโนโลยีธรรมชาติที่ทำงานได้กับเครื่องซักผ้าที่คุณมีอยู่ เพื่อทำความสะอาดเสื้อผ้าอย่างอ่อนโยน และประหยัด Laundry Pure ไม่ต้องการสบู่ซักผ้า ผงซักฟอก หรือน้ำยาฟอกสีในการทำความสะอาด จึงประหยัดเงินได้ทันที สิ่งที่ต้องใช้มีเพียงน้ำเย็น และ Laundry Pure จะช่วยคุณลดค่าไฟตั้งแต่การซักครั้งแรก กระทรวงพลังงานสหรัฐระบุว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ใช้ในการซักผ้าคือการทำน้ำร้อน จะดีไหมคะ ถ้าเราจะลดการใช้พลังงานได้โดยไม่ทำให้เสื้อผ้าหรือใยผ้าเสียหาย Laundry Pure ทำงานได้ด้วยน้ำเย็นเท่านั้น ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้กว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อปี เพียงแค่ติดตั้งภายในบ้าน Laundry Pure ไม่เพียงแค่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มันยังเป็นมิตรต่อกระเป๋าเงินของคุณด้วย และเพราะ Laundry Pure ไม่ต้องใช้ผงซักฟอก ผ้าจึงไม่แข็งกระด้าง และสีสันของเสื้อผ้าที่คุณชื่นชอบก็ไม่ซีดจาง ด้วย Laundry Pure เสื้อผ้าของคุณจะนุ่ม ลื่น และมีสีสันที่คงทนโดยไม่ซีดจาง เสื้อผ้าของคุณจะดูดีและทนทานขึ้น อีกทั้งยังปกป้องคุณจากสารเคมีและน้ำหอมที่จะสัมผัสผิวหนังของคุณ และนี่คือข่าวดีมากสำหรับครอบครัวที่มีผิวสัมผัสที่อ่อนไหวหรือเป็นภูมิแพ้
สิ่งที่ฉันชื่นชอบคือเสื้อผ้าไม่มีไฟฟ้าสถิต มันนุ่มมาก และกลิ่นก็สดชื่น เหมือนได้ตากอยู่ข้างนอกใต้แสงแดดเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ผงซักฟอกหรือน้ำร้อน
ไม่ต้องใช้สารเคมี เสื้อผ้าสีสันสดใสขึ้น สะอาด สดชื่น ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยครับ
Laundry Pure มีวิธีการซักที่เป็นมิตรต่อโลก ไม่ต้องใช้สบู่ซักผ้า ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม และน้ำยาฟอกสีผ้า อีกทั้งยังไม่ต้องใช้น้ำร้อน ไม่ต้องขนของหนักๆจากห้าง ไม่มีขวดใส่น้ำยาซักผ้าให้ทิ้ง ไม่มีน้ำปนเปื้อนสารเคมีลงในท่อน้ำทิ้ง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร ในการซักแต่ละครั้ง ไม่มีสารเคมีจากผงซักฟอก และน้ำยาปรับผ้านุ่ม ที่จะเป็นอันตรายต่อผิวหนังไม่เพียงแต่จะประหยัดเงินเท่านั้น แต่ยังช่วยคุณลดของเสียและรักษาน้ำให้สะอาดอีกด้วย นอกจาก Laundry Pure จะเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่ควรลดหรือเลิกใช้ผงซักฟอก หรือสบู่ซักผ้า เพราะสิ่งเหล่านี้อาจเกาะตัวกันในเครื่องซักผ้า กลายเป็นแหล่งอาหารของแบคทีเรีย ซึ่งหมายความว่าจากผงซักฟอกที่ใช้เพื่อทำความสะอาดเสื้อผ้า มันกลับกลายเป็นสิ่งที่สร้างความสกปรกเพิ่มขึ้นสบู่ซักผ้ายังก่อให้เกิดน้ำเสียได้พอๆกับผงซักฟอก และน้ำยาปรับผ้านุ่ม เมื่อไม่ต้องใช้ผงซักฟอก Laundry Pure ที่ต้องการเพียงน้ำเย็น คุณจะได้รับเสื้อผ้าที่สะอาด ลดการใช้พลังงานภายในบ้าน และช่วยสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน เมื่อไม่ต้องใช้ผงซักฟอก คุณก็คงทราบดีนะคะ ว่าน้ำที่ลงไปในท่อระบายน้ำของคุณ ก็ปราศจากสารเคมีจากผงซักฟอก หรือน้ำยาฟอกสีและการใช้น้ำเย็นก็หมายความว่าคุณจะประหยัดเงินค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือน ว่าแต่การทำงานของ Laundry Pure มันทำงานอย่างไร Laundry Pure ใช้หลักวิทยาศาสตร์และธรรมชาติค่ะ ลองมาพิจารณากันดู Laundry Pure ใช้น้ำเย็นมาเข้ากระบวนการของระบบที่ใช้เทคโนโลยี Active Pure ระบบนี้จะใช้ไฮโดรเจนและออกซิเจนจากธรรมชาติ มาทำปฏิกิริยาให้เกิดการทำความสะอาด กำจัดฝุ่น คราบ และกลิ่นที่ก่อให้เกิดแบคทีเรียจากเสื้อผ้า เทคโนโลยี Active Pure ที่มีเฉพาะใน Laundry Pure พัฒนาจากเทคโนโลยีขององค์การนาซา ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะใช้เฉพาะในสถานีอวกาศและที่ Vollara ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวที่ได้รับการรับรองจาก Space Program ขององค์การนาซาแล้วเท่านั้น เทคโนโลยีการซักผ้าด้วยวิธีนี้ แทนที่จะจับตัวบนเสื้อผ้า เหมือนผงซักฟอกแบบดั้งเดิม Laundry Pure จะทำความสะอาดอย่างอ่อนโยน ลึกถึงเส้นใย โดยไม่ทำให้ผ้าสีซีด หรือทิ้งสารตกค้าง สำหรับคราบฝังแน่น คุณอาจจะใช้ผงซักฟอกช่วยถ้าต้องการ แต่ก็ใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเทียบกับแบบปกติ แล้วจะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกัน
ฉันมีสามีและลูกสามคน พวกเราเป็นครอบครัวใหญ่ และประหยัดเงินได้มากจาก Laundry Pure
ผมชอบจริงๆ มันติดตั้งง่ายมาก และเมื่อติดตั้งแล้ว เราก็เลิกซื้อผงซักฟอก เลิกใช้น้ำร้อน และผมจะไม่ลืมเลยว่า วันหนึ่งภรรยาผมเดินเข้ามาบอกว่า ที่รักคะ ฉันใส่เสื้อกาวไม่ได้แล้ว ผมบอกว่าอะไรนะ และเธอตอบว่า ฉันใส่ไม่ได้ค่ะ มันนุ่มลื่นเกินไป
นี่แหละค่ะคือคำตอบสุดท้ายในการประหยัดของเรา ลองคิดถึงเงินและพลังงานที่ประหยัดได้สิคะ มีแต่ได้กับได้
Laundry Pure ติดตั้งและใช้งานได้ง่าย แค่เปิดเครื่องซักผ้าเท่านั้น แต่ที่ดีที่สุดคือ Laundry Pure ทำงานได้โดยไม่ต้องดัดแปลงเครื่องที่มีอยู่ ทั้งระบบไฟฟ้าและประปา Laundry Pure มาพร้อมกับคู่มือการติดตั้งแบบทีละขั้นตอน และ ดี วี ดี สอนการติดตั้ง การติดตั้งง่ายมาก เพียงแต่แขวนไว้กับผนัง ต่อท่อน้ำและไฟฟ้าใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เมื่อพร้อมคุณก็เปิดเครื่องซักผ้า ระบบวิศวกรรมขั้นสูงของ Laundry Pure จะรู้ว่าถึงเวลาทำงานแล้ว และทำทุกอย่างที่เหลือให้คุณเอง และ Laundry Pure ผลิตในอเมริกาจากกลุ่มบริษัทอเมริกันที่ได้รับความเชื่อมั่นจากชาวอเมริกานับล้านมาเป็นเวลาถึง แปดสิบห้า ปี ไม่ว่าคุณจะมีเครื่องซักผ้าแบบธรรมดาหรือประสิทธิภาพสูง Laundry Pure ทำให้การซักผ้าเป็นเรื่องง่ายและฉลาดอย่างที่ควรจะเป็น ได้รับเสื้อผ้าที่สะอาดและสดชื่นทุกครั้งที่ซัก ด้วยวิธีการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อประหยัดเงินได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อปี สำหรับครอบครัว สี่ คน Laundry Pure จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ให้คุณคืนทุนได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของ Laundry Pure Laundry Pure ปฏิวัติเครื่องซักผ้าธรรมดาให้กลายเป็นพลังจากธรรมชาติ สร้างวิธีที่ดีกว่าในการซักผ้า ประหยัดเงิน และปกป้องทรัพยากรที่มีค่าของโลกเรา ในการซักผ้าแต่ละครั้ง คุณและครอบครัวต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด หลังจากการวิจัยและพัฒนาหลายปี Laundry Pure ก็พร้อมสำหรับคุณ Laundry Pure มีจำหน่ายเฉพาะที่โวลาล่า หากต้องการเป็นเจ้าของ Laundry Pure ติดต่อได้ที่นักธุรกิจอิสระ